ค่ะสวัสดีนักเรียนชั้นป.6 ทุกคนนะคะ วันนี้เราจะเรียนวิชาวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีนะคะ เรื่องในวันนี้คือเรื่องการแยกสารผสมนะคะ เรื่องที่เราจะเรียน ค่ะเรามาดูวิธีการแยกสารผสมนะคะ วิธีที่1นะคะ การแยกสารผสมด้วยวิธีการหยิบออกนั่นเองค่ะ เป็นวิธีแยกสารผสมที่เป็นของแข็งกับของแข็งนะคะ ของแข็งชนิดที่1สมมุติชนิด A ชนิดที่2 ชนิด B นะคะ เป็นของแข็งทั้งสองชนิด แต่มีขนาดแตกต่างกันอย่างชัดเจนนะคะ ยกตัวอย่างเช่น การแยกข้าวเปลือกออกจากข้าวสารนั่นเองค่ะ ข้าวเปลือกก็เป็นของแข็ง ข้าวสารก็เป็นของแข็งนะคะ มีขนาดแตกต่างกัน สามารถหยิบออกได้นะคะ วิธีที่1 วิธีการหยิบออก ต่อไปการแยกสารผสมด้วยวิธีการร่อนนะคะ วิธีที่2 ด้วยวิธีการร่อน เป็นวิธีแยกสารที่เป็นของแข็งที่มีขนาดแตกต่างกันออกจากกันนะคะ A กับ B นะคะ แตกต่างกันอย่างมากนะคะ จึงสามารถใช้อุปกรณ์ในการร่อนได้นะคะ ยกตัวอย่างเช่น การร่อนทราย การร่อนแป้งนะคะ ต่อไปวิธีที่3ก็คือการแยกสารผสมด้วยวิธีใช้แม่เหล็กดึงดูดนะคะ เป็นวิธีแยกสารที่สารใดสารหนึ่งเป็นแม่เหล็กนะคะสาร A สมมุติสาร A เป็นแม่เหล็ก โดยใช้แม่เหล็กนะคะแม่เหล็กดึงดูดออกนะคะ เมื่อเหล็กแยกออกจากสารอื่นได้นะคะ เช่นการแยกลวดเสียบกระดาษนะคะ ลวดเสียบกระดาษเป็นสาร A นะคะที่แม่เหล็กดูดออกได้ แล้วก็ออกจากทราย ทรายเป็นสาร B นะคะ ซึ่งแม่เหล็กดูดออกไม่ได้นะคะ จึงสามารถแยกออกจากกันได้นั่นเองค่ะ ต่อไปวิธีที่ 4 การแยกสารผสมด้วยวิธีการกรองเป็นการแยกนะคะ ด้วยวิธีการกรองเช่นนะคะ การกรองระหว่างทรายกับเกลือนะคะ ซึ่งวิธีการกรองจะเป็นของแข็งที่ไม่ละลายในของเหลวนะคะ ถึงจะสามารถแยกออกจากกันได้ ยกตัวอย่างเช่นสาร A เป็นของแข็ง เป็นของแข็งที่ไม่ละลาย สาร B เป็นของเหลวนะคะ จึงจะสามารถแยกด้วยวิธีการกรองออกได้ค่ะ ต่อไปวิธีที่ 5 การแยกสารผสมด้วยวิธีการตกตะกอนนะคะ ในอดีตก่อนที่จะมีน้ำประปาใช้แบบทุกวันนี้นะคะ ชาวบ้านใช้น้ำจากแม่น้ำลำคลองในการอุปโภคนะคะ ซึ่งน้ำจากคลองบางแห่งก็จะขุ่นนะคะ เนื่องจากมีผงดิน เศษใบไม้ปะปนอยู่นะคะ ชาวบ้านตักมาพักน้ำทิ้งไว้ และปล่อยให้ตกตะกอนนะคะ สิ่งที่เป็นเศษใบไม้นะคะ นักเรียนจะสังเกตว่าสิ่งที่เป็นเศษใบไม้ เศษตะกอน เศษดินนะคะ ก็จะตกลงข้างล่างนะคะ ด้วยภายใต้แรงโน้มถ่วงของโลกนะคะ แต่ปัจจุบันนะคะ เขาอาจจะใช้วิธีการตกตะกอนด้วยการใส่สารส้มเข้าไปนะคะ สารส้มก็จะไปเกาะกับเศษตะกอนนะคะ ก็จะสามารถทำให้เศษตะกอนตกลงข้างล่างนะคะ ได้เร็วยิ่งขึ้นค่ะ ซึ่งการตกตะกอนนี้นะคะ จะเป็นของแข็งขนาดเล็กที่แขวนลอยอยู่ในสาร B นะคะ ก็จะตกลงข้างล่างนะคะ ค่ะ ต่อไปนักเรียนเปิดหนังสือแบบฝึกหัดวิชาวิทยาศาสตร์หน้า 62 นะคะ เราจะมาทำกิจกรรมการแยกสารผสมค่ะ เขาให้นักเรียนจับคู่สารผสมกับวิธีการแยกสารผสมให้ถูกต้องและสัมพันธ์กันนะคะข้างซ้ายมือนะคะ จะเป็นอันนี้สมมุติว่าอันนี้เป็นซ้ายนะคะ ซ้ายจะเป็นสารผสม ขวามือจะเป็นวิธีการแยกสารผสมนะคะ วิธีที่ 1 การหยิบออก การหยิบออกเป็นอะไรคะคุณครูบอกแล้วว่าการหยิบออกคือของแข็ง ของแข็ง มีสีและขนาดต่างกันนะคะ อันนี้เป็นของแข็งที่มีสีขนาดต่างกัน จึงจะสามารถแยกด้วยวิธีการหยิบออกได้นะคะนั่นก็คือโยงไปที่สาร C และสาร D เป็นของแข็ง มีสีและขนาดแตกต่างกันอย่างชัดเจนนะคะ สามารถ แยกด้วยวิธีการหยิบออกได้ ต่อไปวิธีการร่อน ครูบอกแล้วว่าการร่อนคือของแข็ง เหมือนกันแต่มีขนาดแตกต่างกันนะคะ ขนาดใหญ่กับขนาดเล็กนะคะ จึงจะสามารถแยกด้วยวิธีการร่อนได้ นั่นก็คือ โยงไปสัมพันธ์กับสาร G และสาร H เป็นของแข็ง สาร G จะมีขนาดเล็กสามารถลอดผ่านรูตะแกรงได้นะคะ จะใช้วิธีการร่อนออกค่ะ ต่อไปการใช้แม่เหล็กดึงดูด การใช้แม่เหล็กดึงดูดแสดงว่าจะมีองค์ประกอบของแม่เหล็ก ที่มีสารเป็นแม่เหล็กอยู่ด้วยนะคะอาหารเลยค่ะ นี่คือสารแม่เหล็กใช่ไหมคะ สาร I และสาร J เป็นของแข็งและสาร J มีสารแม่เหล็กเป็นองค์ประกอบนะคะ จึงแยกด้วยวิธีการดึงดูดออกนั่นเองค่ะ ต่อไปการกรอง ครูบอกแล้วว่าการกรองต้องมีของเหลวกับของแข็งนะคะ นี่คือสาร E เป็นของแข็งไม่ละลายใน F นะคะ ซึ่งเป็นของเหลวนะคะ ด้วยใช้วิธี การกรองนั่นเองค่ะ ต่อไป อันสุดท้ายการตกตะกอนนะคะ สาร A เป็นของแข็งขนาดเล็กแขวนลอยอยู่ในสาร B นะคะ เป็นวิธีแยกด้วยวิธีการตกตะกอนค่ะ ค่ะสำหรับการเรียนการสอนในวันนี้ก็จบเพียงเท่านี้นักเรียนอย่าลืมส่งงานนะคะ ครูเฉลยให้เรียบร้อยแล้วค่ะ สวัสดีค่ะ